มาฮะเรากลับมาครั้งกับ All Star Tower Defense ครับผมว้าวเรามาดูกันซิว่ามีอะไรน่าสุ่มบ้างนะครับผมคนดูฮะโอเคฟีเซอร์อีกแล้วเหรอฟีเซอร์เที่ยงเงี้ยเนี่ยมานะแต่ดีแล้วคนดูฮะ gem เรามีน้อยมาก ไม่ <laughs> ค่อยอยากสุ่มเยอะครับผมฮะจริงๆเราอยากไปลงออฟไฟมากคนดูฮะแต่ว่าน้องๆบอกพี่ครับพี่มาลงธรรมดาก็ได้ไม่ต้องลงแบบ extreme เพราะมันจะยากเกินไปครับผมฮะอีกอย่างหนึ่งคือตัวไหนค่าสูตรเราแทบจะไม่มีเลยก็ได้คนดูฮะที่ดีสุดก็น่าจะเป็น กิยูนี่แหละครับผมแล้วก็เนซุโกะที่ยังไม่อีโวแล้วมันตีแค่ตัวเลือดไหลด้วยนะครับผมประเด็นเฮ้ยกรสามารถอีโวได้แต่มันโหดปะวะอยากได้กรร่างผมยาวคนดู <laughs> อยากได้ร่างผมยาวรับสิทธิ์ขั้นสูงเพิ่มเติมนี่ตัวอะไรเนี่ยคนดูจากเรื่องอะไรเนี่ยเท่จังแกเป็นใครเลยตัวนี้เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับผมใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไม่ได้ story รอบนี้เหมือนจะเป็นม็อบไซโคไหมคนดูใช่ไหมเป็น map ของม็อบไซโค100นะครับผมน่าจะใช่ไปกันครับผมไปลองลงดูว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะแต่มีคนบอกหาตัวแบกที่ดีก็คือนารัญชาที่จะแบก story ได้ยาวแล้วก็ตัวในส่วนของจีนอที่โจมตีทุก1วิคนดูฮะแบบไวมากก็เป็นตัวที่แบกได้ดีเลยซึ่งเราก็พยายามอยู่คนดูฮะต้องเคลียร์ story ไปถึง dungeon นะถึงจะปลดล็อก unit ทำจีนอสได้นะครับผมฮะก็นานพอสมควรเลยแต่ว่าตัวนี้โกงจริงคนดูฮะอาคาอิยิไม่ใช่วะ อ่ะมันชื่ออะไรวะคนดูอาโอคิยิ ต้นเกมค่อนข้าง OP นะคนดูฮะก็ถ้าเกิดมีโค้ดใหม่ก็คอมเมนต์ก็ไม่ได้ครับผมฮะตัวไหนที่ต้องการเลยแต่อยากได้พวกโค้ด gem โค้ด Stardust มากกว่าเพราะเราเน้นสุ่มคนดูเราเน้นสุ่มไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอาโอคิยินายปล่อยให้หลุดออกมาได้อย่างนี้ได้ไงมาการเกิลลิซาเบธตั้งดักไว้ก่อนอลิซาเบธหรือแพทริเซียวะตัวนี้จะไม่ได้และพอหลังจากนั้นเราก็ทำการปล่อยไปเรื่อยๆเลยนั่นเองครับผมคนดูฮะและดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวที่เราถืออยู่นั้นสามารถแบก story ได้พอควรเลยก็ยังถือว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่นะมาลองดูพี่เทพคนนี้ละกันคนดูฮะ ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเดาก็พวกแบบแนวๆแบบว่ามาโรงเรียนสอนเวทมนต์อะไรพวกนี้ปะโอ้โหใช้ไฟ โคตรเท่แต่ว่าไฟอะไรอะไฟหรือเวทมนต์วะและพอ wave หลังๆมาครับผมคนดูฮะตัว regen ค่อนข้างจะมาเยอะมากครับผมฮะตัว regen ก็คือมันสามารถเพิ่มเลือดได้นะครับผมก็ดูเพราะงั้นแล้วอย่าพยายามปล่อยให้มันรอดไปได้ไม่งั้นแล้วก็ wave หลังๆลำบากแน่นอนและจนในที่สุดบอสก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วนั่นเองครับผมฮะเดี๋ยวนะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยว มันผ่านวงล้อมหูเลือดเหลือเยอะอีก <laughs> พี่ไหวเปล่าแช่แข็งด่วนเลย โอ้โห ฝ่าวงล้อมมาได้โคตรไกล ไหวนะไหวนะไหวมั้งอ่ะอัพเพิ่มแล้วกันคนดูกลัวจะไม่ไหวนะครับผมเลือดเป็นล้านนะโอเคเหลือ600,000แล้วคนดูเหลือ600,000แล้วบุกมาโคตรไกลบอสตัวเดียว บอสตัวเดียวบุกโคตรไกลโอเค โอเคมาช่วยตีเลยมาช่วยตีมาช่วยตีแช่แข็งไว้ก่อนใจเย็นใจเย็นก่อนพี่อย่าเพิ่งรีบเดิน ใจเย็นก่อนพี่ เรียบร้อยเรียบร้อยไปตายเอาดีๆก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะคนดูเกือบไม่รอดเหมือนกันนะนี่ตู้สุ่มทันจิโร่แต่ว่าพี่ทันจิโร่ตัวนี้เรามีแล้วนะครับผมตู้วายก็คือพี่เอเราก็มีแล้วหรือเปล่าวะมีอีกร่างหนึ่งนะครับผมเป็นร่างสีขาวเราลองไปดูตู้เซตไหมคุณดูฮะไปไหม ดูตู้เซตกันนะครับผมตู้เซตเป็นโงกุลร่างก๊อตดีปะวะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ชอบ <laughs> ไม่ได้โชว์อะไรขนาดนั้นนะครับผมและตัวนั้นมันต่างจากตัวนี้ตรงไหนเนี่ยคุณดูอ๋อต่างที่ damage นะครับผมมันทำให้แบบ2ฟอร์มทำไมเนี่ยมาตัวนี้สามารถอีโวได้ถึง7ดาวเลยนะครับผมฮะถือว่าเทพมากซึ่งก็ภาวนาว่าจะได้กันแล้วกันมาลองสุ่มดูไหมคุณดูเราจะได้หาตัวดาบพิฆาตอสูรไปทำนั้นด้วยนะครับผมฮะไปทำเอาไฟนะครับผมฮะมาลองเริ่มกันเลยสุ่มรอบแรกคือฟรีใช่ไหม มาฮะ บอกเลย โอ้ยไฟสีแดงแบบนี้แปลว่าต้องได้สักตัวหนึ่งเลยว่าแน่นอน มาครับผมตัวเลขแบบนี้ออกมาหัวละล้านคูริลินแน่นอน <laughs> เฮ้ยลาดิสเหรอเอาดี โอเคคุณดูถือว่าโชคดีถือว่านี้ข้ามากับดวงพี่ชายของซุนโงกุลครับผมฮะราดิสนะครับผม มาต่อเลย โอเคโงกุลก็มา พี่ชายมาน้องชายมาแฟนก็มา <laughs> เฮ้ยยามาอิกกี้อิจิโกะนะครับผมโจรีนมาอีกแล้วแต่ก็ดีนะก็โอเคอุ้ย มึงมา2ตัวเลยมาทำไมเนี่ยอยากได้ทันจิโร่มาซุ่มต่อเฮ้ยยาตัวอะไรเนี่ยมากัส <laughs> ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะแต่ทันจิโร่ไม่ออกว่ะคนดูพี่ชายนะครับผมโงกุลราดิสนะครับผมอีโวได้แต่ว่า หาจากไหนอะป๊าป๊าเบจิต้าเนี่ยคนดูป๊าป๊าของเบจิต้าแล้วมันได้มา2ตัวด้วยประเด็นนะมาครับผมมาทำการสุ่มกันต่อเลย ขอตัวฮาจิโร่ใครมาสุ่ม 2,000 Stardust ว่าถามจริงเหอะไม่ใช่เราแน่นอน ไม่ใช่เราแน่นอน <laughs> น่าจะเราแหละคนดูน่าจะเราแน่นอน <laughs> ไม่นะ ไม่นะ มาโอ้โห ถามจริง กัดมา <laughs> ล็อกลี โอเค เฮ้ย มาแล้วครับผมคนดูฮะทันจิโร่50 Stardust ก็พอบอกเลยแค่50ก็พอน้องมาดูหน่อยสิมันอีโว7ดาวได้ใช่ไหม มาอันดับแรกนะมาดู อ๋อใช้ทันจิโร่เป็นส่วนประกอบด้วยนะครับผมมันอยู่ในตู้พอดีนี่เดี๋ยวขอสุ่มต่อแล้วกันคนดูทันจิโร่ได้มาแล้ว1ตัวคนดูโย้ยเส้นทางสู่7ดาวตัวแรกของเราหรือเปล่านะไม่รู้ว่าคุณเลิกหรือตัวนี้จะได้ก่อนนะครับผมไม่มาไว้คนดูรอบนี้แม่งเกลือเฉยอย่านะ ไม่เอานะไม่เอานะ ขอเถอะว่าพี่ ขอเถอะว่าอย่าให้เกินมนุษย์ขาวเลยโอเคพี่ทันมาครับผมรอบนี้เรามาดูการตอนนี้ครบแล้วคนดูห้าขาอสูรแค่2ตัวอย่างละ2ตัวนะครับผมแล้วมันหาจากไหนเนี่ยอันเนี้ยจาก story Demon 2แล้วเรายังไม่ถึงเลยคนดูยังไม่ถึงเลยอีกนานเพราะว่าก่อนจะไป Demon 2ได้ก็จะนานนะคนดูฮะ เราไปดูกันนะครับผมจริงๆน่าจะแยกแล้วคนดูฮะ story โลก1โลก2อย่างงี้นะครับผมน่าจะไม่ต้องเคลียร์โลก1ก่อนเพราะโลก1เลยเหลือเยอะเลยคนดูยังไม่ผ่านเลยนะครับผมมาดูกันนะครับผมฮะ Demon 2โอ้โหอ้อโหอ้อโหด่าน30รออีกนานนะโสงอมก็ดูอีกนานนะโสงอมเลยถ้าเกิดเราอีโวตัวพวกนี้มันจะกลายเป็นตัวนั้นป้าคนดูลองดูไหม ลองดูไหมคนดูฮะเผื่อมันแต่ว่าใช้ได้เราจะได้แบบว่าฟาร์มที่โลกหนึ่งเอา แล้วจะเกี่ยวไหมคนดูอ่ะส่วนตัวนี้ด้วยกันคนดูฮะมาตัวนี้ด้วยมันต้องมีสักอันแหละคนดูขออนุญาตเหลี่ยมเลยแล้วก็เอาไม่ได้คนดูมันแยกกันจบเลยทันจิโร่เราจบเลยกลับโลกหนึ่งเลยคนดูฮะกลับโลกหนึ่งเลยไปแล้วจ้าโลกนี้หมดประโยชน์ก็จบกันแล้วไปและซึ่งตอนนี้เราได้ทันจิโร่มาแล้วนะครับผมคนดูขออนุญาตจัดทีมก่อนกันละกันคนดูฮะเนซุโกะนี่จะเป็นร่างเลขอยู่เลยคนดูฮะถ้าเกิดอัปเกรดแล้วก็จะโหดน่าดูดูท่าโจมตีโคตรเท่คนดู เท่จัดแต่อัพขั้นต่อไปอย่างเพลงคนดูเป็นหมื่นเลยและซึ่งพอเราได้ทันจิโร่มาครับผมฮะเราก็ทำการลงในส่วนของออฟไฟเลยครับผมฮะแต่เหมือนว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับผมในการลงออฟไฟไอเราคิดว่าลงธรรมดามันจะง่ายซะแล้วว่ะปรากฏว่ามันไม่ง่ายนะครับผมซึ่งเราต้องพยายามควบคุมตัวละครเพื่อมาไล่ตีเรื่อยๆนะครับผมฮะและอีกอย่างที่เด็กๆแนะนำมาก็คือการปรับ auto skip ครับผมฮะหากเราแบบว่าปรับแบบไม่ auto skip นะครับผมฮะศัตรูก็จะได้มาแบบไม่รัวนะครับผมทำให้เราสามารถควบคุมแล้วก็ control ในส่วนของ unit ของเราได้มันจะได้ไม่ไวเกินไปนั่นเองครับผมและเพียงแค่ wave 8ก็เรียกได้ว่าทุลักทุเลครับผมดูฮะแต่ส่วนของตอนนี้เหล่าอสูรใกล้ถึงรถไฟแล้วนั่นเองครับผมและด้วยความโหดของทันจิโร่นั้นสามารถทำให้เราผ่านวิกฤตไปได้แบบฉิวเฉียดและพอเราผ่านวิกฤต wave 8มาได้นั้นนะครับผมเราก็พยายามยื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆง่ายๆเลยก็คือเราปรับเป็นคูณ2ไม่ได้เลยครับผมฮะเพราะว่าศัตรูนั้นไวมากนำเลยก็คืออย่าลงคนเดียวเพราะจะตึงเกินนะแต่ในท้ายที่สุดแล้วเราก็ไปไม่ไหวครับผมคุณดูฮะใน wave ที่13ศัตรูโหมกระหน่ำกันเข้ามาจนเราไม่สามารถต้านทานได้แล้วนั่นเองครับผมฮะกิยูของเรานั้นได้แต่ยืนมองนะครับผมด้วยความเศร้าสร้อยทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ไหวคนดู <laughs> ยากเกินนี่ขนาดเราลงธรรมดาไม่ได้ลง extreme นะครับผมถ้าลง extreme จะขนาดไหนวะลาดิสก็อยากจะอัพคนดูอัพที damage แม่งขึ้นไป 20,000 ขึ้นเวอร์จัดเลยคนดู <laughs> ขึ้นอย่างเวอร์ FC โอ้ว่า FC ของคนดูฮะให้เขาว่าแบกเอาไฟไหมอย่างน้อยก็มีกิยูนะครับผมฮะพอช่วยได้มั่งแหละหวัดดีไอ้น้องเอ็งลงออฟไฟไหวไหมน้องลงไหว <laughs> ลงไหวไหมแบกที่ไหวโอเคงั้นไปกันเลย2คนไปกันเลยไหวแน่นะ เอ้าก็ดู FC บอกผมเวลไม่ถึง FC ติดอยู่นู่น เอ็งบอกเอ็งไหวไม่ใช่เหรอ เอ็งบอกเอ็งไหวนี่นี่ เอ็งไหวแน่นะเจ้าหนุ่มที่มากับฉันเนี่ย ลองเหรอโอเค ลองก็ลองมา และพอหลังจากนั้นเราก็ลงกับเจ้าหมอนี่ครับผมฮะที่มากับเราด้วยครับผมฮะ คุณลองเดาซิว่าปลายทางคืออะไรครับผม แน่นอนครับเจ้าหมอนี่ลงไม่เป็นครับผมฮะเขาไม่มีในส่วนของตัวดาบพิฆาตอสูรเลยสักตัวนั่นเองครับผมฮะเราก็เลยต้องลำบากต่อสู้คนเดียวเหมือนเดิมนั่นเองครับผมคนดูโคตร sad เลย แล้วปลายทางในที่สุดแล้วเราก็จบแค่ที่ wave 8นั่นเองครับผมฮะกิยูยืนมองอีกแล้ว นี่เราลืมเลย ถ้าเกิดเราตัวทาจิโร่นะครับผมฮะตัวนี้มาแบกที่ไหล่มันจะ boost damage 10%นะครับผม ไอเราก็ลืมเลยว่าออฟไฟต้องหาคนแบกเพิ่มมาคนดูตอนนี้ก็ไปลง story ก่อนแล้วกันนะครับผม ไปลง story ให้จบ จะได้ไปโลก2สักที story และเราก็ทำการลง story ต่อนั่นเองครับผมคนดูฮะซึ่งบอกเลยว่าก็ไปเรื่อยๆครับผมชิวๆไปก่อนแล้วกัน ตัวแบกก็ตัวเดิมเลยเพิ่มเติมคือเราเอาลาดิสเข้ามาด้วยนะครับผม ซึ่งเราก็เรียกพี่ลาดิสออกมาโจมตีด้วยนั่นเองครับผมฮะแต่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนั้นลาดิสคุงเอาแต่ยืนมองครับผมฮะไม่สนใจ และจนในสุดเราก็รู้สาเหตุแล้วนั่นเองครับผมฮะอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกัน พี่ไม่โจมตีเลยเหรอพี่ลาดิสพี่ พี่ มาพี่ผมคุมพี่เองเลย มา ไปโจมตีมันซะนี่แน่พี่ฉันไม่ตีหรอกนะฉันจะตีแต่คาคารอตน้องชายของฉันโอเคยังไงก็ได้ยังไงก็ได้เดี๋ยวก่อนนะมันเกือบจะถึงอันนี้เดี๋ยวก่อน รอก่อนเรียบร้อยโอเคได้อยู่พอได้อยู่นะครับผมอ๋อเขาดูเราปรับเป็น low นี่เองเราลืมปรับต้องกดที่โชว์นี้ให้เป็น high นะครับผมโอเค ปรับสูงแล้วกัน เอาว่าไอเราก็สงสัยไม่โจมตีเป็นงี้นี่เอง และซึ่งรอบนี้เราขอลงธรรมดากันละกันคนดูฮะจะได้จบไวๆครับผมและการโจมตีของพี่เทพรายนี้ก็คือ การพุ่งเข้าไปแล้วก็บึ้มนะครับผมสร้าง damage เป็นวงกว้างนั่นเองครับผมฮะถ้าต่อไป Pink Blast ลำแสงสีชมพูเหรอโอเคไหนลองดูซิ ว่า ถึงว่าถ้าอลังการมากนะครับผม เสียดายนะครับผมฮะเราต้องลื้อหลายตัวกลับมาเล่นแล้วว่ะเพราะว่าเราลืมปรับเป็น high นะครับผมถึงว่าไม่โจมตีเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็ลงstory หมดแล้วนะครับผมในส่วนของmap Mob Psycho 100ครับผมฮะแล้วก็สู้กับ The Boss เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมฮะนี่สู้แล้วและพอหลังจากนั้นเราได้เจอกับ FC อีกรอบหนึ่งครับผมฮะคนดูฮะซึ่งรอบนี้คือเจ้าลูฟี่คนนี้ครับผมเราก็เลยล่อไปลงออฟไฟซะเลย และซึ่งก็มีเจ้าหนุ่มหน้าเขียวคนนี้มาช่วยด้วยนั่นเองครับผมคนดูฮะลงด้วยกันแบบนี้โอกาสสำเร็จค่อนข้างสูง และดูว่าเจ้าสองคนนี้จะเป็นงานใช่ย่อยนะคะ ถึงแม้จะเวลน้อยก็ตามเรียกได้ว่าเริ่มแรกค่อนข้างที่จะฉลุยมากครับผมและอีกทั้งเรายังได้รู้เทคนิคจากเจ้าพวกนี้ด้วยก็คือการที่เราลงออฟไฟแล้วก็หากเราอัญเชิญตัวอื่นมันก็จะหลับใช่ไหมล่ะครับผมฮะแต่ว่า ในส่วนของ wave แรกนั้นมันจะยังไม่หลับครับผมดูฮะมันจะยังโจมตีอยู่นั่นเองครับผมฮะและซึ่งเราก็สามารถเรียกตัวต่างๆมาโจมตีได้ด้วยเช่นROK ไว้แช่แข็งนั่นเองครับผมฮะคุณดูฮะและพอ ROK ของเรานั้นหลับครับผมฮะก็แค่ขายทิ้งแล้วก็เรียกใหม่ใน turn ต่อมานั่นเองครับผมฮะนั่นแหละฮะคือวิธีการสลับตัวที่เจ้าพวกนี้สอนเรามานั่นเองครับผมแต่เหมือนชะตาช่างเล่นตลกครับผมคุณดูฮะให้ตายเถอะโรบินเราเกือบจะผ่านอยู่แล้วเชียวครับผมฮะภายใน wave ที่ 16 นั้นและซึ่งคือ wave สุดท้ายเรายื้อสุดความสามารถแต่ก็ไม่เป็นผลครับผมฮะให้ตายเถอะเกือบชนะอยู่แล้วเชียวทำไมออฟไฟเราลง2คลิปแล้วนะยังไม่ได้สักทีนะครับผมทำไมมันยากขนาดนี้คุณดูออฟไฟทำไมมันยากขนาดนี้และพอหลังจากนั้นต้องหา gem เพิ่มครับผมคุณดูฮะซึ่งเราจะหา gem เพื่อสุ่มตัวทำเงินนั่นเองครับผมคุณดูและซึ่งจะหมอนี่พามาลงครับผมคุณดูฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครแต่เดาน่าจะเป็น FC นะไอผม buff ถึงตรงนี้นะพี่โอเค ไอมัน buff damage ด้วยเหรอเอาดีเอามาดาราลงมาอีกนิดนึงพี่โอเคย้ายมาดาราก็ได้ตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันนี่เขาดูบูมาเรานะครับผมฮะตอนนี้เรา up เต็มแล้วนะครับผมได้ wave ละ 70,000ครับผมคนดูฮะก็ถือว่าเยอะอยู่แต่คนดู speed wagon นะครับผม up เต็ม wave ละ 280,000คนดูโคตรเยอะเกือบ 300,000นะจริงๆตอนนี้คืออยากได้ speed มากอย่างแต่ว่าผมว่าตัวนี้ก็ดีนะครับผมในส่วนของไอก็คือนอกจาก buff เงินนะครับผมฮะเห็นไหม wave หนึ่ง130,000กับ buff damage 250% ใช่ไหมโอ้โหโคตรดีผมบอกเลยดีกับบูบ้าเยอะเลยแต่ว่าไอมันกว่าจะเข้านะครับผมนานมากเขาว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดมี speed wagon ก่อนก็น่าจะเอา speed ก่อนนะครับผมแต่อันดับแรกก็คือต้องหา gem ก่อนเดี๋ยวรอเก็บเงิน1,500,000ก่อนอยากเห็นพลังของเจ้าหมอนี่คนดูฮะยังไม่เคย up ถึงเลยมันเพิ่ม cooldown แต่มันบวก damage แสนทุก wave ก็160,000ทุก wave ก็ดีปะวะมาเงินถึง1,500,000แล้วคนดูฮะถึงเวลา up นะครับผม up จนตันเลยละกันเรียบร้อยดูพลังหน่อยซิเป็นยังไงท่านี่ใช้แช่แข็งทะเลใช่ไหมเขาดูโว้วโคตรเท่ในมังงะก็คือว่าแช่แข็งทะเลแล้วก็ให้ คนเดินผ่านเดินข้ามไปใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เท่ดีอลังการดีนะครับผมไอ้ยาเรียบร้อยครับผมฮะได้มา wave มา100กว่านะครับผมโอเคเรามาดูกันว่าเราจะได้ในส่วนของ gem เท่าไหร่นะครับผมโอ้เยอะอยู่นะ 6,000 เท่าไหร่ถึงจะเหมาตู้ไอ้โลก2นะคนดู ต้องมีเท่าไหร่วะ10,000ไหม12,000ไหมคนดูฮะก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมว่าต้องหาตัวทำเงินก่อนพูดจริงเลยเรายังเหลืออะไรให้ทำอีกเยอะนะคนดูฮะอย่างน้อยก็ต้องทำออฟไฟให้ผ่านก่อนแล้วเราจะไปลง หอคอยอะไรอีกนะครับผมมันมีไอ้ดันโบลอสอีกที่เรายังไม่เคยลงเลยคนดูฮะมาไปดูโลก2หน่อยละกันนะครับผมฮะอยากให้ทำอะไรต่อก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมฮะเช่นพี่ไปหาตัวนั้นตัวนี้แต่อยากได้หนวดขาวจัง <laughs> หนวดขาวยังไม่ได้เลยแม่งโคตรคาใจมาดูดีเซตโอเค เปกาซัสครับผมไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวแล้วเราไม่ได้ดูเรื่องนี้ด้วยเพราะงั้นแล้ว <laughs> ไม่สุ่ม <laughs> ไม่สุ่ม อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะทำ7ดาวก่อนด้วยนะครับผมดูฮะอย่างน้อยเราขอมี7ดาวติดตัวสักตัวหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดดูจากสถานการณ์แล้วนะครับผมฮะทันจิโร่น่าจะยาวไกลผมว่าคูลเลอร์น่าจะได้ก่อนนะครับผมน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็บอกวิธีการทำ7ดาวไว้บ้างก็แล้วกันคุณดูฮะถ้าเกิดว่าหากเจอเราในเกมก็เบรกหน่อยแล้วกัน <laughs> เบรกออฟไฟหน่อยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย